ครับสวัสดีครับพี่ทัศน์สวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้ก็มาตามเลขของพี่ทัศน์นะครับเลขความฝันของพี่ทัศน์นะครับงวดก่อนอาจจะพลาดไปนะครับงวดนี้ทราบข่าวว่าพี่ทัศน์นี่ฝันเกี่ยวกับ รถนี่เกี่ยวกับรถหลวงปู่สวงซึ่งยากมากที่จะฝันเห็น
ครับ ครับผม
รถหลวงปู่สวงนี่เป็นรถที่ใครหลายคนก็อยากได้รถหลวงปู่สวงนี่เป็นรถ รถหลวงปู่สวงไปอยู่ที่ไหนนี่ความเจริญที่นั่นใครที่อยู่โคราชนะครับให้ไปดูทะเบียนรถหลวงปู่สวงได้เลยนะครับอ่ะ ก่อนที่จะไปทะเบียนรถก็ มาเล่าความฝันว่าความฝันพี่ทัศน์เป็นไปเป็นมายังไงครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะพี่ทัศน์ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม เป็น
คืนวันที่19ครับ ก็ นอนก็ไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่ ฝันว่า หลวงตาเปาขับรถ หัวเป็นรถตู้ แต่ทางกระบะเป็นรถหกล้อ
โอ
ครับ
้
แล้วก็ขับเข้ามาตรงนี้เลยใกล้ๆกระท่อม
ใกล้ๆ
แล้วก็มาเหยียบไก่ลายสีขาวแต่มันเป็นไก่ลาย
ใกล้ลาย
ครับก็ในกระท่อมก็มีอยู่ แล้วก็มาจอดนี้
ครับ
แล้วก็ทะเบียนรถตู้นั้นก็ 4478
4478
ครับ 4478 ทะเบียนรถนี้จะเป็นทะเบียนรถตู้ของหลวงปู่ที่เคยมาจอดไว้ ที่กระท่อมปี 57 58 59 60 ก็ประมาณ 3-4 ปี ครับแต่ทุกวันก็ไปอยู่ที่ ขอโทษด้วยที่ผมจะเอ่ยชื่อพระอาจารย์ ครับ
พระอาจารย์
พระอาจารย์คืออยู่ที่หลวงปู่โชค
หลวงปู่โชค
ครับวัดหลวงปู่โชค
รู้จักกับท่านอยู่ครับโคราชเนาะ
ครับ
วัดหลวงปู่โชคนะครับ
ครับ
แต่วัดหลวงปู่โชคนะครับท่านใดที่อยู่โคราชก็ไปดูรถทะเบียนรถได้นะครับทะเบียนรถตู้คันนี้คันของหลวงปู่สวง
ครับ ครับ
ที่แอดจำได้ก็มีที่ หลวงปู่โชคด้วย
ครับ
หลวงปู่สวงเคยนั่งไหมคันนี้ตั้น
อันนี้เคยนั่งเคยเยี่ยวลงจากรถเลย
เป็นดั้งเดิมที่นี่เลย
ครับ
คันเดียว
กับรถตู้มันก็มีหลายคันแต่รถตู้นี้จะเป็นหลวงตาเปาเป็นคนขับ
อ๋อ
ครับ ตอนแรกจะเป็นทะเบียนโคราชแต่ผมจำทะเบียนไม่ได้จำได้แต่น่าจะเป็น39ข้างหลัง
39ข้างหลัง
ครับแต่ข้างหน้าผมจำไม่ได้แต่พอมาเปลี่ยนทะเบียนเป็นสุรินทร์ก็คือ4478อันนี้ผมเคยขับอันนี้ผมเล่าผมเคยขับคันนี้
อ๋อ
ไปตักน้ำมาที่กระท่อม
ครับ
น่าจะปี 58ครับ
ปี 58ตอนนั้นหลวงปู่ก็ยังอยู่58 อยู่ไหม
ไม่กับหลวงปู่ละแล้วแต่รถยังอยู่ครับ
นั่นแหละอ๋อรถยังอยู่ที่นี่
ขับไปตักน้ำมาที่กระท่อม
ครับ
เป็นน้ำดื่ม แล้วก็ไปตรงสระทางเข้า ในกระท่อมมา กระท่อมไปตรงสระ
ครับ
ใกล้ๆบ้านรุน แล้วก็ไปติด มันจะไปข้างหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้
ครับ
ครับ แล้วก็ผมก็โทรให้รถ มาลาก ไปซ่อมที่อู่ แต่พอไปถึงที่อู่ปุ๊บ เขาก็ขับถอยได้เดินข้างหน้าได้ ใส่เกียร์อะไรเข้าหมดเขาบอกว่าไม่ได้เสีย แต่ผมทำไมขับไปตรงสระตรงนั้นทำไมถึงถอยก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้ แต่งวดนั้นมันออก78จริงๆครับ
78 3ตัวเลย
78 2ตัว
78 2ตัวอ๋อ
ครับ2ตัวเลขล่าง หลวงปู่ให้แต่ผมเอาไม่ได้ผมไม่ซื้อ แต่ช่างเขาถูก ช่างที่ซ่อมรถ
ครับ
ครับ
แล้วงวดนี้เนี่ยฝันยังไงนะครับเห็นรถเนี่ยฝันว่า หลวงตาเปาเนี่ยขับรถ
ฝันว่าหลวงตาเปาขับรถมาแต่หัวเป็นรถตู้
หัวเป็นรถตู้
เป็นรถตู้ที่หลวงปู่นั่งเลยแต่หัวเป็นรถตู้
หัวเป็นรถตู้หัวก็ 5
แต่กระบะเป็น6ล้อ
6ล้อเอา6ล้อเอา
ครับแล้วก็มาเหยียบไก่ เหยียบไก่ ขาวมันจะเป็นขาวดำดำขาวแดงคือไก่ลายนั่นแหละ
เหยียบไก่โอ้ปริศนาแล้ว
เหยียบไก่แต่ไก่ไม่ตายแต่ผมตีเป็น69 ครับ
69
ถ้าตีปริศนาหลวงปู่เป็น 69ครับ
เป็น 69หัวเป็นรถ
หัวเป็นรถตู้
แต่
แต่ทะเบียน 4478ครับ
หัวเป็นรถตู้ ตาเปาเป็นคนขับ
หลวงตาเปาเป็นคนขับ
หลวงตาเปาก็อายุเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวนี้แต่มัน
ก็น่าจะ57หรือ58ประมาณนี้แหละ
57 58อ่ะ
ครับ เพราะท่านอายุไม่เยอะแต่ท่านก็เป็นท่านโทรมๆเพราะท่านไม่สบายเป็นเบาหวาน
อ๋อท่านเป็นคนขับรถตู้คันนี้
ครับ ครับ
และเคยฝันเห็นไหมเกี่ยวกับรถตู้คันนี้ตั้งแต่พิทัศน์อยู่ที่นี่เคยฝันเห็นไหม
ฝันเห็นครั้งหนึ่งครับ อันนี้เป็นครั้งที่สอง
ออกไหม ออกไหมตอนนั้น
ตอนนั้นไม่ออกช่วงรถอันนั้นผมขับไปจริงๆอันนั้นออก78ครับ แต่พอมาออก ฝันงวดนี้แต่มาออกข้างหลัง
อ๋อ
44ครับ
แต่ในเพิ่ง
แต่ช่วงนั้นขับไปอันนั้น เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ จนต้อง จ้างรถลากไปคือรถไถนา
ครับ
ครับเขาเอาประมาณ100ไปที่บ้านช่างก็ประมาณ ครึ่งกิโล พอช่างสตาร์ทติดถอยก็ได้เดินหน้าก็ได้เขาก็เลยโทรตามบอกว่ารถไม่ได้เสีย แต่นั่นแหละมันออกทะเบียน77 78ออกล่าง
ออกล่าง
ครับ
อ่ะมาดูทะเบียนรถก่อนพี่ทัศน์ทะเบียนรถเอาเขียนแบบเน้นๆให้ FC ได้ดูหน่อย
ครับผม
นะครับ ก็มันต้องเกี่ยวกับทะเบียนรถแน่นอนนะครับคุณผู้ชมในความฝันครั้งนี้ รถหลวงปู่สวงรถตู้นะครับ เก่าแก่ดั้งเดิมที่นี่นะครับ นะเก่าแก่ดั้งเดิมที่นี่นะมาดูเลขทะเบียนรถแบบชัดๆนะครับ ดูแบบชัดๆเลยทะเบียนรถตู้ ของหลวงปู่สวงทะเบียนสุรินทร์นะมะ สุรินทร์ใช่ไหมครับ
ครับสุรินทร์
แต่ตอนนี้อยู่กับหลวงปู่นะครับอยู่ที่โคราชเนาะ
อยู่กับหลวงปู่โชคทุกวัน
คุณผู้ชม อยู่กับหลวงปู่โชคนะ
ครับ
4478นะครับ
ครับ
สุรินทร์4478โอ้จำได้รถตู้เนาะ
ครับ ผมจำได้แม่นเพราะผมขับมาประมาณ2
4478 นะ
ปี 3 ปี
พี่ทัศน์เคยขับไหม
ขับครับที่ผมขับปั๊บบอกว่าเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เอาช่างมาซ่อม
คัน
ผมขับไปตักน้ำ เพราะช่วงนั้นปี57 58ยังไม่มีน้ำประปา
ไม่มีน้ำประปา
ครับก็ต้องไปตักน้ำมา
อาศัยรถตู้
เอาใส่รถตู้
ตอนนี้ยังขับได้ไหม
อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันเพราะอยู่ที่โคราชแต่ช่วงไปที่โคราชก็ขับไปกลับไปซ่อมหรือคนไปผมก็ไม่รู้แต่อยู่ที่นี่ขับได้
ครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะไป
แต่เกียร์เข้ายากหน่อย ครับเฉพาะเกียร์หนึ่งเข้ายาก ถ้าใครเคยจับเข้ายากแต่แตรจะเป็นเสียงดัง
ครับหลวงปู่เคยให้ไปเนี่ยตอนนั้นมา ขึ้นที่นี่หลวงปู่บอกว่าให้ไปเล่นหน่อยที่โคราชนะหลวงปู่โชคนะครับท่านบอกให้ไปเล่นหน่อยนะครับให้คุ้มทรัพย์พญานาคไปยังไม่มีเวลาได้ไปเลย
ครับ
ครับเดี๋ยวมีโอกาสได้ไปจะแวะเข้าไปดู ก็ไป นะไหว้แม่ย่านางนะครับในรถตู้คันนี้เป็นรถตู้ของหลวงปู่สวง ก็ตีเป็นอย่างเงี้ยถอยหน้าเอ้ยไม่ใช่ เขาเรียก หัวเป็นรถตู้
หัวเป็นรถตู้แต่หางเป็น6 ล้อ
แต่หางเป็นหกล้อเนี่ย
แต่ทะเบียน4478
44เดี๋ยว หัวกับหาง ตียากหัวหกเนาะหกล้อ
ครับ
หางก็หัว
หัวก็6หางก็6
ตู้ ไม่ใช่ให้ได้หกตัวเลยบ่เนี่ย ไม่ใช่จะหกตัวเลยบ่หกตัวเลยบ่ ไม่ใช่จะหกตัวเลยนะครับ ครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมนะครับในส่วนตัวเลข
แต่ปริศนานี่คือรถมาเหยียบไก่
เหยียบไก่อ๋อ
แต่ล้อข้างหลังเหยียบล้อข้างหน้าไม่ได้เหยียบก็เหยียบก็คือไก่ก็คือ9 6ล้อก็คือ96
อ่ะพี่ทัดเขียนอย่าง96ไว้เพื่อด้วย
ยังไม่ได้เขียน
อ่ะ
อันนี้ปริศนา
เพื่อปริศนา96
ครับ
เพื่อ96อ่ะ นะครับคุณผู้ชมนะครับเอาดูแบบชัดๆไปเลยนะครับคลิปนี้ ถ้าใครไม่ได้ดูพลาดเลยโอ้โห96สวยมาก
อันนี้ปริศนาหลวงปู่เพราะ6ล้อเหยียบไก่
6ล้อเหยียบไก่พิทัศน์
แต่ถ้าตีเป็นลาย3ตัวนี่ผมก็ตีไม่ออกเหมือนกันลายไม่รู้เลขอะไรเลขล้านเนาะหลักล้าน
ลาย
ไก่ลายสีขาวนี้ถ้าเห็นมาตามนี้ผมจะชี้ให้ดู
คือเหยียบที่นี่ใช่ไหมพิทัศน์เหยียบ
ตรงนี้เลยพี่
ที่หน้ากระท่อมเลย
ครับ ครับตรงนี้เลย ครับ
ครับเนี่ยก็เป็นคือเป็นแนวนะครับคุณผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าความฝันนี่บางทีก็แม่นแต่ว่า ไม่ใช่ว่าจะฝันได้ง่ายๆนะการที่ฝันเห็นทะเบียนรถหลวงปู่เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ ซึ่งรถตู้นี่เคยอยู่ประจำที่นี่เนาะนานพอสมควร
ครับ ครับ
ถ้าใครได้ไปดูแลรักษาดีก็จะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน
ครับ
อาจจะไป
พอรถตู้อยู่ที่นี่มีแต่ผมขับคนเดียว
เนี่ยนะ
ครับพอผู้ช่วยก็ขับไม่เป็นช่วงนั้น ผม
ก็มีหลวงตาเปา
ขับหลวงตา
ก็จำง่ายแม่นๆจำง่ายๆรถตู้คันนี้แหละที่พาไปแล้วไปเอาเลขเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เคยพาไปถูกเลขหลายที่ด้วยกันที่ออกคลิปหลวงปู่ไป จันทบุรีบ้างหลวงปู่ไปที่ไหนบ้างครับที่ออกในคลิปน่ะ
ก็จะมีอยู่ไป เชียงใหม่ก็อันนั้นขน ไม้ไผ่มาก็จะเป็นรถตู้
คันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ผมก็จำไม่ได้ครับจะเป็นรถตู้แล้วเอามาลงที่ กระท่อมตรงนี้แล้วเอาไม้ไผ่ขึ้นรถน่าจะเป็นรถตาชัยหรืออะไรเรียกไปบ้านจบก2 ต้นอยู่ที่นี่3เอามา5 ต้น
ครับก็
แต่ไม่ รู้อยู่ตรงไหนรถ คันนั้นแต่รถตู้นี้คืออยู่ที่โคราชทุกวันแล้วก็เอามาจอดไว้ที่นี่ก็หลายปี
FC คุมทรัพย์พญานาคที่อยู่โคราชก็ลองไปดูนะครับ
ครับ
กับหลวงปู่โชคไม่รู้วัดไหนนะแอดก็ยังไม่ได้ไปหาเลยนะครับก็เคยเห็นท่านอยู่นะครับเคยสนทนากับท่าน ท่านอาจจะดูคลิปอยู่นะครับ
ตอนแรกเอารถคันนี้ไปลงตะเปาเอาไปซ่อมที่สีขอ
อ๋อ
แล้วก็สตาร์ทติดเอามาใส่น้ำมันแต่เปิดถังน้ำมันไม่ได้ รถดับสตาร์ทไม่ติด
เปิด
เอาคัน5คัน8จากนี้แหละไปพาลูกหลานไป
อ๋อ
สตาร์ทแป๊บเดียวติดแล้วก็เปิดถังน้ำมันใส่ได้1,100ก็กลับมาที่นี่ ครับพอหลวงปู่หลวงตาเปาขับไปแล้วก็เสียก็เอาไปซ่อม อันนี้ถ้าเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ทำคลิปแต่ถ้าหลวงตามาจะให้ เล่าให้ฟังถ้าไม่เชื่อ
กับหลวงตาเปา
ครับกับหลวงตาแต่ช่วงนี้หลวงตาไม่สบาย
ครับ
ครับ
ก็ เป็นไปได้ว่า หลวงปู่ท่านก็อาจจะเป็นเจ้าของเนาะหลวงปู่ที่อยู่โคราชเนาะ
ครับ
เป็นเจ้าของรถนะ
ครับ
ก็ ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ท่านอยู่แล้วเนาะ
คืออย่างนี้ถ้าหลวงปู่สวงกำหนด
เนาะ ให้
มายังไงก็ไปอย่างนั้นครับผมไม่ได้ว่าเกิดคันนี้อยู่ที่นี่คันนั้นอยู่ที่นั่นคืออยู่ที่หลวงปู่จะกำหนด
ใช่ จะกำหนดให้
ครับถ้าหลวงปู่กำหนดมาให้อยู่ที่นี่ประมาณ3 ปี 4 ปีแล้วไปอยู่ทางหลวงปู่โชค กี่ปีอันนี้ก็อยู่ที่หลวงปู่กำหนดผมก็พูดไม่ได้ ครับ
จริงอันนี้เชื่อ
ใช่ครับ
เหมือนที่ว่าเปิดฝาถังแล้วไม่ได้
ครับ
ต้องเอาขันห้าขันแปด
เอาคัน5คัน8จากแล้วเอาคนที่นี่ไปคือ
มีใครไปบ้างครับตอนนั้น
ก็จะมีผมผู้ช่วยแล้วก็แฟนผู้ช่วย
ไม่เย็น
แม่เย็นแม่เสรี แล้วก็ญาติญาติไปทั้งหมดเลยจน เอารถไป2 คัน ครับแล้วมาจากนั้นก็ขึ้นรถตู้หมด ครับ
แล้วก็ขันห้าขันแปดไหว้เฉยเปิดได้เฉย
ครับ เปิดได้เฉยๆและสตาร์ทติดด้วยจนช่างยกมือไหว้เลย
ยกมือไหว้รถเลย
ครับยกมือไหว้รถ
อันนี้คือความปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นหลายๆคน
ครับ ครับ
กับที่นี่แล้วก็กับรถก็ใช่นะครับแล้วก็หลายคนที่ไม่เชื่อหลวงปู่
ครับ
ที่หลายคนเคยเห็นคลิปนะครับที่หลวงปู่ปล่อยปลาดุก9ตัวที่นี่
ครับ
ก็ว่าเอาปลาดุกมาถวายหลวงปู่ย่างเป็นๆนะครับแล้วก็หลวงปู่ก็ไปปล่อยให้ ญาติโยมไปปล่อยลงน้ำปลาดุกก็ ว่ายน้ำไปหายไปเลย
ครับ
ปลาดุกน่าจะอยู่เนาะ
อันนี้อยู่เพราะพี่เพราะไม่เคยสูบ
ไม่เคยสูบอยู่
แต่ผมจะเล่าการ สระน้ำอยู่ตรงนี้หลวงปู่ละ ปี43น่าจะปี44หรือ45นี่แหละ ผมก็พากันกับพ่อบุญมี จะพากันสูบสระนี้ ว่าจะเอาปลาหรือเอาทั้งหมดนั่นแหละพูดง่ายๆแต่ผมเป็นคนแบบพญานาคคือสูบพญานาคลงไปแล้วก็สตาร์ทรถ
ครับ สูบพญานาค
มันเพิ่งออกได้น้ำนิดเดียวทีนี้มันก็ได้ยินเสียงปึ๊ก ขาดตรงกลางเลย ยกมือไหว้หลวงปู่ผมไม่สูบแล้วยกขึ้นรถใส่รถไถแล้วก็กลับบ้าน อันนี้ผมเคยเล่าแล้วครั้งหนึ่ง
เคยเล่าแล้วครั้งหนึ่งคลิปเก่านะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเอาใหม่อีกครั้งบางที FC ยังไม่เคยรู้ว่า
ครับ
สระตรงนี้คือเป็นสระที่หลวงปู่เคยลงอาบด้วย
ลงอาบลงแช่โยนสิ่งของโยนเหรียญรุ่นหนึ่งคู่ขันเทวดาเล่นดินอะไรหลายๆอย่าง ทั้งพระแก้วมรกตทั้งกระถางธูปเชิงเทียน เตียงนอนของท่านมีด ทั้งมีดอิโต้ทั้งมีดทำกับข้าว
ก็เคยโยนลง
โยนลงทั้งหมดครับ แต่ผมเอาขึ้นก็ไว้ตรงไหนผมไม่บอก
เห็นแต่เตียง
ครับ ครับ
แต่ว่าที่
ถึงแม้ว่าเตียงนอนของท่านจะเป็นไม้พยุงเจาะ ก็ผมก็เอาเก็บ
เอาเก็บไว้
ครับ
ครับอ่ะสรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับฝันเห็นรถนะครับอ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะฝันเห็นรถตู้
ฝันเห็นรถตู้ หลวงตาเปาขับมาแล้วก็เหยียบไก่ลายหัวเป็นรถตู้แต่หางเป็นหกล้อ
จำไม่ได้นะครับคุณผู้ชมหัวเป็นรถตู้หางเป็น
หกล้อ
6 ล้อ
แล้วก็เหยียบไก่
6แล้วก็เหยียบไก่
แต่ไก่นั้นจะเป็นสีขาวลายแต่ไม่ตาย
6 6 5
ครับ
หัวก็5หรือ6นี่แหละ
แต่ผมตีที่เหยียบไก่ก็คือหกล้อก็คือหกไก่ก็คือเก้า
ไก่คือ9
ครับถ้าเราตีสามตัวเราตีเป็น196ก็ได้
196
แล้วก็ทะเบียนรถ4478
ทะเบียนรถ4478
ครับข้างหน้าเห็นชัดเจนเลยทะเบียนรถ4478
อ่ะช่วยกันตีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าการ
ครับอันนี้ก็ตีเอาเองก็ได้เพราะรถเหยียบไก่
รถเหยียบไก่ เหยียบรถเหยียบไก่ไก่ก็เป็น 9อยู่แล้ว
แต่ถ้าตีเขมรเจียนก็เจ็ด
เจียนก็7ใช่เจียนก็7
ครับ เจียนก็เจ็ด หกล้อคือประมวยกองก็คือหก
เอา งั้นก็967
<laughs> อันนี้ก็ถ้าตีไปก็ยิ่งเยอะพี่ก็เอา96สองตัวพอ
อ่ะ ยิ่งเยอะเอา 962 ตัวพอ
ครับ 96
เอาถ้าใครชอบแนวไหนก็จัดไปเด้อ
ครับ ก็จัดก็ตีเอาเองด้วยผมก็ ตีได้ประมาณนี้แหละแต่ถ้าเราตีเลขหลวงปู่นี่เยอะ
เพราะว่าปริศนาหลวงปู่นี่หลายคนหลายท่านนี่ที่เคยเดินกับหลวงปู่จะรู้เลย
ครับ
ว่าหลวงปู่เนี่ย เป็นผู้ที่ให้ปริศนาและก็ตัวเลข
ครับ
เห็นอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่าหลวงปู่นี่ล็อกเลขได้อะไรที่หลวงปู่ทำอะไรที่หลวงปู่ให้ เลขก็จะออกตามนั้น
ครับได้หมดถ้าหลวงปู่ให้
ได้หมด เหมือนหลวงปู่นี่ล็อกเลขได้นะครับคุณผู้ชมหลวงปู่สวง
ครับ
อันดับหนึ่งของในโลกเลยแหละครับในเรื่องของตัวเลข แม่นนะครับถ้าหลวงปู่จะให้ แค่จับแค่ โยนอะไรให้นิดเดียวรู้เป็นเลขหมดเลย
ครับ
ออกด้วย ใช่ไหมพี่ทัศน์
เคยโยนแอปเปิลให้ผมครั้งหนึ่งอันนี้ถ้าฝันเห็นแอปเปิลตีเป็น 81ครับพอหลวงปู่โยนแอปเปิลให้ผมหนึ่งลูกก็ตีเป็น81ออก 81ครับ
โยนสิ่ง ที่เป็นหนึ่ง เข้าอีก อ่ะโอเคสรุปแล้วก็สุดท้ายนี้พี่ทัศน์มีอะไรจะฝาก FC ไหมครับ
<laughs> ครับอันนี้ก็
พี่
ฝาก FC ช่วงปีใหม่นี้ก็ ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยอย่าไป ลุยกับของมึนเมาซื้อของกินมาดีกว่า
ครับ
ครับ อันนี้ก็ฝากให้ FC อย่าลืมกระท่อมหลวงปู่สวงกระท่อมละสังขารแล้วก็ขอบคุณพี่ที่ช่วย ถมดินให้ตรงนี้ทั้งป้าทั้งพี่คนละ5เที่ยว10เที่ยว20เที่ยวก็ทั้งหมดก็ประมาณ30เที่ยวแล้วก็อาจารย์วันด้วย ที่ช่วยบูรณะตรงนี้
ต้องขอบคุณสายบุญ
ครับต้องขอบคุณจริง
ทุกคนทุกท่านเนาะ ที่มาช่วยที่นี่แล้วก็ได้โชคที่นี่นะครับ
ๆครับ ครับ
ก็มาช่วย
แต่ลงดินนี่ก็ พี่ สิริกรป้านัทแล้วก็พี่มะอาจารย์ ก็หลายคนอยู่
ครับก็ขอบคุณคุณพี่สิริกรด้วยนะครับทีมงานนะครับแล้วก็สายบุญทุกคนทุกท่านนะครับถ้าดู
ครับก็รวมกัน ครับผม ครับ และป้านัทด้วย
ครับถ้าดูคลิปขุมทรัพย์พญานาคก็สาธุเอากันแล้วกันเนาะ
ครับพี่มะ ครับ แล้วก็อาจารย์วัน ที่ได้มาช่วยตรงนี้ครับผม
อาจารย์วันด้วยเนาะ ครับไม่ได้เอ่ยชื่อหลายคนหลายท่านนะ
ครับ
ก็ขุมทรัพย์พญานาคเป็นแค่สะพานบุญเป็นสื่อ
ครับ
นะครับเป็นสื่อกลางเป็นสื่อที่นำเสนอเรื่องราวของหลวงปู่สวงทุกที่แล้วก็ ตรงไหนที่ โดยเฉพาะความฝันพิทัศน์นะครับนานทีจะฝันเห็นรถนะครับอาจ
ครับผม
จะชอบหรือไม่ชอบ ก็ลองพิจารณาดูนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับอันนี้ก็ ให้มั่นใจตัวเราดีกว่าครับถ้าชอบก็ ชอบตัวไหนเราก็จัดไปแต่ถ้าไม่ชอบเราก็ดูดูแล้วก็ตีเอาเองอีกก็ได้
ครับจะแม่นหรือไม่แม่นก็อันนี้คือบอกไม่ได้
ครับ ครับบอกไม่ได้ครับเพราะเราจำกัดไม่ได้ไม่ใช่หลวงปู่
ครับเป็นความฝัน
ครับ ครับเป็นความฝัน
นะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณพี่ทัศน์มากเลยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมนะครับสรุปเลขพี่ทัศน์นะครับสรุปแบบง่ายๆเลยนะครับเลขก็เขียนให้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ เลขก็เนี่ย96นะครับ96ทะเบียนรถก็4478 4478นะครับคุณผู้ชมนะครับ ฝันง่ายๆนะครับ ฝันเห็นรถตู้หลวงปู่สวงนะครับทะเบียน4478รถแต่ว่าฝันเห็นหัวเป็นรถตู้นะครับ กระบะท้ายเป็นหกล้อนะครับ อ่ะ ไปตีความฝันเองเนาะ อ่ะ ใครชอบยังไงก็มาเหยียบไก่ด้วย อ่ะ เหยียบไก่ก็เป็น พี่ทัดตีเป็น 96 อ่ะ ลองดูครับ อ่ะ ลำลากันไปนะครับ เฮงๆ รวยๆ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม